สวัสดีค่ะ อัน มาดามกึกเกยตาม วึงสีมณีแดง อันสิพามาเบิงอันของอัน Amazing Amazing ก็คือของแปลกของมหัศจรรย์ ที่ว่ามันธรรมชาติหลายส่ำใดเนาะ ธรรมชาติขนาด อันนี้เป็นบ่อน้ำ สมัยโบราณโบราณ มีป่าเด้อเนี่ย มีป่ากฐิน นี่ อันนี้ ไกด์นำเที่ยวของบ้านกุสกอย อีพอคอยเอง อันนี้คือรังต่อ พวกอันนี้ดุนจะ
มา
ในรังต่อเนี่ยฮะต้องโดนระบอก
เออ ฮะ
อันเต็นดุนจ้ะ
เออช่วยก็ซื้อกันเลยนะ
ฮะ
เออ
ซึ่งแปลว่าห้า
ห้าตัว
นั่นเลขสิออกมือนี่50ต่อยพ่อห้าตัวพ่อว่า นี่รังต่อนะคะ ธรรมชาติขนาดไหน กล้องขากล้อง กล้องขอซูมไปนิดนึง เห็นชัด ชัดอีหลี ขนาดเลยเนาะปูขนาดเลยเนาะ โพะเต็กกระแตกกันหมดนี่
ให้นั่นไม่คอยเด่นนะ
ฮะ ได้เลยบอก คุยเรื่องที่ดิน แต่ว่าบ่เกี่ยวอิหยังดอก อ๋อมองในบ่
ตู้หลักแต่ว่า
ฮะ
ตู้ก็เป็นนั่นตู้
อ้าวแล้วดงโรงเย็น
อันเราชูตีน่ะมุงไอ้
อ๋อเจ้าในบ่
บายกัน
อะไรสระเนี่ยพวก
ถ้าเขาไป
โรงเย็นเหรอ เจิงสระโรงเย็นต่อ แฟนเพจค่ะ จะหาเงินมาซื้อสระใบนี้ เพื่อมันเข้ากันต่อเด้ มันแบ่งครึ่งกันจำนี่ อันนี้เป็นสระจะได้ขุดเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ต่อ อันนี้เป็นข้าว ให้เห็นชัดๆก่อนเด้อรังต่อ ปกติเนี่ย บางที่เข้ามาเนี่ยรบกวนเขาเนี่ยเขาสิต่อยเลยได้เนี่ยค่ะ โอ้ย สาธุ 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 ขอให้ข้าพเจ้านางสาวอมรมาลิน โชคดี โชคดี รังต่อ รังต่ออยู่ที่หลังบ้าน เขาบอกว่าต่ออยู่เฮือนผู้ใด เฮือนนั่นสิมีโชคมีลาภ สิมั่งมีไปข้างหน้าเด้เขาว่า โบราณเขาว่าเด้
เป็นเพราะว่าเนี่ย
เออ อันนี้ต้นผักหวานน้องชายปลูกไว้นะคะ อันนี้ อือฮึ อันนี้คือพ่อเราอันเป็นหัวหน้าทั่ว แล้วเป็นหัวหน้าทั่วที่อันพาทั่วอันบ้านกุศกอย เออ นี่แหละ ได้แนวแล้ว ขุด บ่อเลี้ยงปลา ปลูกบัว คัก คัก โพะ อันเตาถ่านนะมื้อใดโพะ ฮะ อีเจนฮะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเตาถ่านโบราณโบราณนะคะ คุณผู้ชม พาไปต่อเด้ อันนี้มันเป็นป่าจั่งซี้เนาะ เป็นป่า แต่ว่ามันป่าบ่หลายเด้นี่ค่ะ อันสิพาย่างไป โอ้ หม่องต่อน่ะย่างบ่ได้ อันตราย ต่อสิต่อย เดี๋ยวสิบ่งาม อยู่บ้านนอก ฉันคนบ้านนอก ภูมิใจในความเป็นบ้านนอกเนาะ อันพาย่างไปเรื่อยๆ สิพาไป อันเบิ่งเตาถ่าน หน่อไม้ อยากกินแกงหน่อไม้ยามใดก็มาเอาหม่องนี้ โอ้ย บ่อึดแนวกิน มะขาม โบราณโบราณ โอ้ งอกไปเฮือนปู่ก่อน อันนี้เตาถ่าน charcoal, bamboo charcoal, tree charcoal, something like that เด้อ อันนี้เตาถ่านที่ว่าเขาใช้ทำถ่านเนาะ เฮ็ดฟืน สระ เฮ้ย ขุดไปลึกอีกนิดนึง โอ้ หาเงิน กฐิน โอ้ย คัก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  ดีนะที่บ่มีเห็ดปวก โอ้ พี่น้องคะ พี่น้อง อากาศดีดี ยามเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง หยังหนักๆ เฮาก็มานี่แหละเนาะ เอา อุ๊ย รุ่นใหม่ ใช้ครกปลูก อันหอมสู เกิดเสยเลยสู ใส่ครก ครกบักใหญ่เนาะ เขาเอาไว้ตำบักหุ่งเด้ แต่นี่อัน ปลูกหอม ย่างไปเรื่อยๆ จะถามว่ามีหยัง มีทุกอย่างจ้ะ มีทุกอย่าง อันงูเงอบ่ค่อยมีดอก บ่พ้อ นี่ สิพามาเด็ดบักพริก อีแม่ลาวให้มาเก็บบักพริก วึงสี อันบ่เก็บจ้าบักพริก ไปถ่ายนั่นถ่ายนี่ พริกที่บ้าน ตำบักหุ่ง ใส่พริกสด มะนาว โอ้ย อยู่บ้านสัน อยู่ภูเก็ตนะจ๊ะ หากินซื้อจ้ะ อยู่ที่บ้านสัน หล่นทิม โอ้ย รวยขนาดไหนเนี่ย รวยขนาดไหนเนี่ย ก็ต้องซื้อกิน เสียงอีแม่ เสียงอีแม่ พริกมีค่ะ ใบหม่อนมีค่ะ มอน พริกเนี้ยเราจะไม่เก็บเยอะนะคะ เพราะว่าอย่างตำบักหุ่งอ่ะ เฮาอาจสิเก็บบ่หลาย เบบ เบบ ก็ว่าสัว พริกกันสิบ่เก็บหลาย เพราะหยัง อยากกินมาเด็ดอีก แต่ว่ายามกลางคืนขี้คร้านเด็ด กลางคืนมันมืดเนาะสัว ก็เลยบ่เด็ดอะ จบ พี่น้องคะ ขออนุญาตจบตรงที่อันต้นมะนาวเด้อ กับมะพริกกำมือ ส่ำนี้แหละพอแล้ว สวัสดี อยู่ดีมีแฮงเด้อ มีกินมีใช้ ส่ำนี้แหละจ้า สวัสดีจ้า